ตัวสีแดงนี้นะครับ ราคาประมาณ 300 กว่าบาทนะครับ บางช่วงก็ 200 กว่า PB 500 Swiss Made นะครับ ส่วนตัวสีน้ำเงินหรือสีฟ้านี้ราคา 101 นะครับ ก็เป็นแบรนด์ Union Number 633 นะครับ 633 สองตัวนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ผมยืมมารีวิวนะครับ Mr. Ash เป็นผู้สนับสนุนให้มีรีวิว เป็นเครื่องมือช่างนะ ก็จะไปอยู่ใน playlist Hand Tool ส่วนราคาแล้วก็ลิงก์ผมจะให้ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ รีวิวไปพร้อมกันเลย 2 ตัวนี้คือ magnetizer แล้วก็ demagnetizer นะครับ ก็คือจะเป็นตัวสร้างแม่เหล็ก แล้วก็ตัวถอนแม่เหล็กนะครับ จากอุปกรณ์ช่างนั่นเองนะ ซึ่งมันต่างกันยังไงกับ อุปกรณ์ทั่วๆไป บางคนยังสงสัยอยู่ว่านี่คืออะไรนะครับ ก็คือต้องบอกว่าเป็น ตัวสร้างสนามแม่เหล็กสำหรับไขควงสกรูนะครับ หรือว่าจะเป็นตะปูหรืออะไรก็ตามที่เราต้องการใช้ในงานช่าง ซึ่ง มันก็มีด้วยกันหลากหลายรูปแบบนะครับ มีหลายยี่ห้อเลย แต่ว่าโดยปกติแล้วเราก็จะเห็นว่าไขควงทั่วๆไปเวลาเราใช้งานเนี่ยนะครับ ถ้าเรา ใช้งานขันพวกงานคราฟต์อะไรพวกนี้เราจะสังเกตดูว่ามันจะไม่มีคุณสมบัติความเป็นแม่เหล็กอยู่เลยนะ ไม่มี เห็นไหมแต่อันก็ไม่ดูดนะครับ ซึ่งบางทีเวลาเราไปขันกับตัวสกรูตัวอะไรพวกนี้มันก็จะลำบากหน่อยนะครับ ไออุปกรณ์ตัวนี้เขาก็เลยผลิตแล้วก็ทำออกมาให้ช่างใช้งานโดยมีรูปลักษณ์หลาย ๆ แบบด้วยกัน เรามาดูกันที่ตัวสีแดงนี้ก่อนนะครับ จะเป็นลักษณะเป็นทรงแท็บเล็ต คือเหมือนเป็นเม็ดยาแต่ใหญ่หน่อยนะครับ สีแดงแล้วก็ล้อมรอบไปด้วยพลาสติกประเภท glass filled nylon โดยด้านบนจะบอกว่าเป็น PB 500 นะครับ Swiss Made มีช่องสำหรับ ทำให้เป็นแม่เหล็กนะครับ ก็เป็น magnetizer เป็นสัญลักษณ์บวกก็คือทำให้อุปกรณ์เป็นแม่เหล็กนะครับ แตะแล้วดึงออกนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็น ลบนะครับ เป็นมีวิธีลบก็คือดึงด้านข้างแบบนี้นะครับ นี่นะ แตะในร่องนี่คือทำให้มันเป็นแม่เหล็ก แตะด้านข้างนี่คือลบแม่เหล็กออกนะครับ ใช้งานก็คือแค่นี้เลยนะ บวกกับลบเขาก็จะมีรูปให้ดู ส่วนตัวสีฟ้าน้ำเงินนี้ก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าจะเป็นทรงลูกบาศก์เหลี่ยมๆอย่างนี้นะครับ ยังไม่เป็นลูกบาศก์ซะทีเดียว เพราะว่ามันไม่เท่ากันนะครับ โดยด้านหน้าก็จะมีชื่อยี่ห้อคือ Union นะครับ Unior นะครับ ก็ จะเป็นช่องด้านบนเป็นคล้ายๆ ลักษณะเหมือนบันได เป็นลบก็คือถอนแม่เหล็กนะครับ demagnetizer ส่วนด้านล่างก็คือ magnetizer เป็นบวกนะทำให้เป็นแม่เหล็ก ด้านหลังก็ไม่มีอะไรละ ด้านในของอุปกรณ์เนี่ยมันจะมี แม่เหล็ก 2 ชิ้นนะครับ วาง ขนานกันหรือวางข้างๆกันนะครับ โดยเจ้าตัวนี้นะครับจะเป็นแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับ1ชิ้นกับแม่เหล็กอยู่ตรงนี้1ชิ้นนะครับ โดยมันจะหัน positive หรือว่าขั้วเหนือหรือลบนี่แหละ หันเข้าหากันนะครับ เข้าหาในช่องเนี้ยทำให้เวลาเราแหย่อุปกรณ์เข้าไปแล้วดึงออก มันจะสร้างสนามแม่เหล็กบวกนะครับทำให้แม่เหล็กดูดได้นะครับ อุปกรณ์ก็จะกลายเป็นอุปกรณ์ที่สามารถจะดูดเหมือนมีแม่เหล็กได้นะครับ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นสนามแม่เหล็กอีกขั้วลบนะครับ ขั้วน่าจะเป็น negative south มั้งที่ถอนสนามแม่เหล็กออกนะครับ มันก็จะทำให้ตัวอุปกรณ์นี้มัน ไม่มีความเป็นแม่เหล็กนะครับ นี่ลอง test ดูนะ ดูดไม่ติดเลยนะครับ สักอย่างเดียว นะครับ สักอันเดียวเลย คราวนี้ผมจะลอง magnetizer นะครับ โดยการแหย่อุปกรณ์เข้าไปนะครับ นี่ผมใช้อันนี้ลองนะ ดูนะครับ ไม่ติดนะครับ แหย่เข้าไป มันก็จะดูดติดเห็นไหม แล้วผมก็ดึงออกนะครับ แค่นี้ มันก็จะมีความเป็นแม่เหล็กแล้ว แต่ถ้าเพื่อความชัวร์ก็คือดึงเข้าดึงออกหลายๆรอบ สร้างความแรงของแม่เหล็กนะครับ ดูดได้ประมาณหนึ่งนะ จากที่มันไม่มีความเป็นแม่เหล็กเลยนะ มันกลายเป็น ความเป็นแม่เหล็กขึ้นมาเลยนะครับ เห็นไหม พวกนี้มันหนักนะครับ มันเลยดูดไม่ขึ้น คือเวลาเราขันสกรูขันอะไรเนี่ย ตัวหัวก็จะสามารถจับตัวสกรูนะครับ แล้วขันได้สะดวกนะครับ แต่ถ้าเราเนี่ยเห็นไหม นะครับ ถ้าผมถอนออก ถอนความเป็นแม่เหล็กออกนะครับ อันนี้ไม่มีความเป็นแม่เหล็ก ดูดไม่ค่อยติด ลองแหย่ดูฟึบปึ๊บ ไม่ค่อยเป็นแม่เหล็กเท่าไหร่อันนี้ แหย่ในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ ไม่ค่อยดูด มันก็ถือว่า สร้างความเป็นแม่เหล็ก คราวนี้ผมจะถอนความเป็นแม่เหล็กออกนะครับ โดยลองเทสดูกับอันนี้ก็ได้นะครับ นี่เนาะ ไม่มีความเป็นแม่เหล็กเลยนะครับ ลองแหย่ดูดิ แล้วมันจะเป็นไหม เป็นแล้วนะครับ คราวนี้จะถอนความเป็นแม่เหล็กออก ผมก็เพียงแต่ แหย่เข้าไปข้างบนนะครับ แค่นี้มันก็จะถอนความเป็นแม่เหล็กออกนะครับ ซึ่ง ตัวอุปกรณ์ถ้าไม่ได้โดนแม่เหล็กนะ มันก็จะไม่ดูดกันนะครับ อันนี้มัน เป็นแม่เหล็กไปแล้ว ถอนก่อน ถอนอีกทีหนึ่ง ดูดติดอยู่ ไม่รู้ทำไม นี่ติดนะครับ ถอน ถอน ติดอยู่ไหมยังติดอยู่ จะหน้าแตกก็คราวนี้แหละ ไม่ติดนะครับ แหย่เข้าไป ไม่ติด อันนี้คือเหมือนใช้ไม่ค่อยได้เนาะ ถ้าเป็นอันนี้ล่ะ นี่นะครับ ผมถอนออก ชึบ ก็ยังติดอยู่ แสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย มันใช้ร่วมกันไม่ได้นะครับ ทำไมอันนี้มันไม่ดูด ดูดนะครับ ยกเลิก ก็ยังติดอยู่ เอ๊ะ ยังไงวะ เนี่ยมันจะดูดนะครับ แน่นเลย ติดนะครับเมื่อเราใช้แม่เหล็ก แต่ถ้าผมถอนออกล่ะ อ้าวก็ยังติดอยู่นะครับ ไม่ work อันนี้ ไม่ติดแล้วยกเลิกไปแล้วนะครับติดมั่งไม่ติดมั่งมันแล้วแต่ช่วงของโลหะมั้ง นะครับก็ใช้งานประมาณนี้นะครับส่วนตัวสีแดงมาลองดู ติดนะอันนี้ ผมลอง เนี่ยวางแบบนี้นะครับ magnetizer คือทำให้เป็นแม่เหล็ก ติดนะแรงด้วยนะ แต่ถ้าถอนคือวางข้างๆแบบนี้เรารูด เหมือนมันจะติดนั่นแหละแต่ว่ามันจะติดเบาลง เขาบอกว่าต้องถูไปถูมาครับ ไม่ติดแล้ว ไม่ขึ้นแล้วแต่วางอย่างนี้ ติด ยกเลิกยกเลิกนะครับ demagnetize ก็ รูดนี้ อ้าวยังติดอยู่อะไรวะ ติดมั่งไม่ติดมั่ง นะครับก็ มันจะเป็นตัวสร้างสนามแม่เหล็กนะครับโดยมันจะเป็นบวกบวกหันเข้าหากันแล้วถ้าเราแหย่เหล็กลงไปในช่องว่างนะครับมันจะเป็นการสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะครับเข้าไปในโลหะที่เราแหย่เข้าไปแต่ถ้าเราไป demagnetize นะครับด้วยการยกเลิกแม่เหล็กเนี่ยมันก็จะเป็นการลบสนามแม่เหล็กออกนะครับหรือว่าลดปริมาณความแรงของสนามแม่เหล็กออกทำให้มันดูดไม่ได้นะครับจะเพิ่มก็แค่วางแค่นี้ ไม่ติดติดแล้ว ติดมั่งไม่ติดมั่งนะครับยกเลิกก็ รูด ยกเลิกแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละเป็นอุปกรณ์ ที่ ช่าง ก็ใช้งานอยู่นะครับ ช่างส่วนใหญ่เป็นช่างเฟอร์นิเจอร์ช่างอะไรพวกนี้แม่เหล็กมันก็จะดูดกัน นะครับก็ ไม่กี่บาทไม่แพงซื้อมาใช้งานได้นะครับจริงๆมันใช้งานกับสกรูอะไรพวกนี้ได้นะหัวขันหัวอะไรพวกนี้นะครับก็ ลองดูแล้วกันถ้าเกิด คิดว่าเป็นประโยชน์กับ งานของตัวเองนะครับผมก็ประมาณนี้แหละดูรีวิวย้อนหลังใน playlist Hand to นะครับผมเราเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ HEBI RAIDEN out.